สนับสนุนโดย วาโก้ ทรอมโบน วาโก้บลาวส์ บูติกสำหรับสาวพราวเสน่ห์
กลับมาในช่วงนี้นะคะ เรายังอยู่กับร้านในอ๋อเบเกอรี่นะคะ บอกได้เลยว่านอกจากกาแฟนะคะเอสเปรสโซ่เย็นที่แสนอร่อยแล้วนะคะ ร้านนี้ยังมีดีอีกนั่นก็คือในเรื่องของเบเกอรี่นะคะ ที่เอามาวางอยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะนี
โอ
อลังการมากๆ
่ สุด
้ย
เล
ยอดอ่ะ
ย อันนี้ขนมาจากพิจิตรเลยอะคะ
นี่
มาจากพิจิตรอันนี้แค่ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของ
แค่ครึ่ง
แค่ครึ่ง
ที่ร้าน
หนึ่งคือ
เดียวของที่ร้าน
ว้าวไม่ใช่ไซส์ใช่ไหมคือ
ค่ะ
ค่ะ
ชนิดของมัน
ชนิดของมัน
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
จำนวนของเบเกอรี่เนาะ
อ
นะ
วันนี้
เรามา
คะ
คือแผ่นเกี๊ยวเคฟ
ไม่ใช่
เคปเค้กไม่ใช่เกี๊ยว
อ๋อฮะ ไม่ใช่แผ่นเกี๊ยวนะมันเหมือนแผ่นเกี๊ยวนะ
อาจารย์อ่ะ
อ่ะมาคุยประวัติของคุณอ๋อดีกว่านะอุ้ยเราไม่รู้เลยนะดูจากบุคลิกว่าแบบจบ
ค่ะ ทำไม
เภสัชกรแล้วก็ต่อปริญญาโททางด้าน
ค่ะ
สาธารณสุข
แพทยศาสตร์
แพทย์คณะแพทยศาสตร์สาขาสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตด้วย
ค่ะ
โอ้โ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาอาจารย์
ห จบใช่ไหมฮะจบ
จบสิอาจารย์
จบจบจบโอ้ครับโอ้โห
แล้วเราสิ
เขาไล่ให้จบบอกรีบๆไปเถอะ
ค่ะ
ครับโอ้โหเก่งอ่ะ
อ๋อแล้วก็ทำงานอยู่ด้วย
ใช่ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ประทับช้าง
อ๋
โอ
ค่ะ
อค้
จังหวัด
ก็คือ
่ะ
พิจิตร
มีงานประจำด้วยแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาดูจุดเริ่มต้นดีกว่าว่า
อืม
อืม
ทำไมถึงคิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านกาแฟเห็นว่าทำมาหลายร้านมากเลย
ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แรกๆนี่คือปี52เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นผม ได้สอบได้ไปเรียนต่อที่คณะเภสัชที่มเชียงใหม่
ครับ
อืม
อืม
โอ้โหเล่นเก่งอ่ะ
ที่มพายัพ
อยู่มช อ๋อมพายัพ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เพื่อนพาไปทานกาแฟที่ร้านเพื่อนอีกคนนึง
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือเริ่มต้นจากตรงนั้น
ค่ะ
เอ๊ะทำไมแบบเราต้องมา
อืม
ซื้อกาแฟกินทุกวันทุกวันเพื่อสะสมแต้ม
ค่ะ
อ
ก็เลยว่าเออถ้าเกิ
อ๋อ
ืม
ดเราเปิดมันคงจะดีเนาะอะไรเงี้ย
จะได้แบบไม่ต้องไปซื้อร้านอื่น
ใช่ใช่ก็
ที่ร้านตัวเอง
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการจุดประกายเ
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
ริ่มต้นแบบว่าอยากทำธุรกิจกาแฟ
อครับ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
ก็
ก็ลงทุนไปเท่าไหร่คะช่วงแรก
ร้านแรกคือเป็นซื้อเป็น kiosk เป็นซุ้มเล็กๆ
ๆอื
ค่ะ
ครับ
ลงทุนไปประมาณ40,000
ม
อ
ค่ะ
โอ้ก็โอเคนะ
ืม
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะในช่วง
ก็โอเคนะ
ก็ช่วงนั้นประสบความสำเร็จลูกค้าตอบรับดี
แรกๆค่ะ
ครับอ๋อในรูปนะฮะเห็นไหมครับ
ก็ ใช่ครับอันนี้จะเป็น
ค่ะ
อืม
ซุ้มกาแฟแรกๆมีโต๊ะนั่งโต๊ะเดียว
ตอนคือ
ครับ
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็
ที่ไหนอะคะ
อันนี้ที่เชียงใหม่อยู่หน้ามอพายัพ
ไม่มีเลย
อ๋
ครับ
ทุกวันนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ค่ะ
อ
ทุกวันนี้ไม่อยู่แล้วตามผมกลับมาแล้ว
อ๋อ ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็คือเปิดมาเป็น kiosk แล้วก็มีโต๊ะด้วย
ค่ะ
มีโต๊ะนั่ง
ค่ะ
อืมครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอเปิดมาตอนแรกตอบรับดีแล้วทำไมถึงปิดไปอะ
ก็
อืม
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปลายพฤศจิกาปี52มันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นหนังเรื่องไปอีเลิฟดังมาก
อ
ค่ะ
นี่
ด้วย
ื
เออจำได้จำได้
ความว่าแบบ
มเออจำได้
จำได้จำได้
คนไปเที่ยว
ค่ะ
จำได้จำได้
ปาย
คน
จำได้
กันเยอะ
ไปเที่ยวปายเยอะมากแล้วผมว่า
ค่ะ
อยากไปเที่ยวอ่ะผมยังไม่เคยไปเที่ยวปายแต่ทำยังไงไปแล้วให้ได้เงินกลับมาด้วย
อ๋อ
อ๋ออย่าบอกว่ายกร้าน kiosk
อ๋อ เอ้ยอย่าบอกใช่
แล้วตอนนี้
ไปเลยนะคะ
ผมมีรถแจ๊สอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดผมก็เลยไปปรึกษาพี่ที่ร้านเครื่องเสียงบอกว่าผมอยากเอารถแจ๊สเนี่ย
ครับ
บิวเป็นร้านกาแฟ
คือดัดแปลง
อืม
ใช่แล้วช่วงนั้น
รถอืม
เงิน
เนี่ยเหรอ
อ๋
ใช่แล้วครับ
คะ
อ
อ๋อ
ช่วงนั้นเงินไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีบัตรสินเชื่ออยู่หนึ่งใบก็15,000 บาทผ่อน
ค่ะ
ค่ะ
0% 10 เดือน
อ๋อ
<laughs> ก็จะได้ร้านนี้มา
อ๋อ
ขับรถขึ้นไปเลยครับขับรถขึ้นไป
เป็นร้านที่สอง อ๋อ
นี่เลยเปิดเป็นร้านกาแฟสด
ใช่ครับ
ค่ะ
หลังรถนี่เลย
แล้วไปเปิด
ก็คือผมใช้กาแฟสดบนรถแจ๊สคันแรกของเมืองไทยมีที่นี่ที่เดียว
น
โอ
ค่ะ
ี่คอน้เซปต์เนาะคอนเซปต์ดี
ขายดีไหม
ขายดี 10 วันได้มา60,000ครับอาจารย์
มากเลย
โอ
เฮ้ย
อุ้ย
สุด
เฮ้ยเดี๋ยว
้
ยอดต่อวันนี้กี่
อาจารย์ไปเปิดบ้างดีกว่าวะ
ก็คือ
ชงกันกี่แก้วอะคะเนี่ย
ผมไปที่ปาย2 วันกว่าจะได้ขายไปตามวัดที่คนเยอะๆ
ค่ะ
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 คือพ่อหลวงก็ผมว่าผมจะอยากจะมาขายกาแฟคือ
ครับ
ค่ะ
คนอำเภอปายมีที่ทำมาหากินแต่ไม่มีทุนในการทำธุรกิจ
อื
อ
ก็เลยเหมือืนว่า
ม
ม
แอนตี้ว่ามีแต่คนที่อื่นมาจับจองพื้นที่เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้ไม่ให้ขายผมก็มาที่หน้าอำเภอหน้าอำเภอก็ไม่ให้ขายจนผม
ค่ะ
ย้อนกลับไปตรงที่คนถ่ายรูปร้านกาแฟที่ไปอีเลิฟเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปขอผู้ใหญ่บ้านที่หนึ่งว่าเนี่ยผมอยากขายกาแฟแต่ผมไม่มีที่ผม
อืม
ค่ะ
ก็เลยมองไปที่ลำคลอง
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะขายได้เขาก็บอกแล้วคิดว่าจะขายตรงนี้ได้ไหมผมว่าน่าจะได้ผมก็เลยให้เขาพาไปซื้อไม้ยูคาลิปตัส20 ท่อนเอามาวางพาดกับคลองเพื่อจะให้รถผมคล่อมอยู่ตรงนั้นได้เพราะไม่มีที่
ค่ะ
ครับ
แล้ว
อ๋
โอ้โ
อ๋อโอ
อ
ห
ก็คือ
้
ต้องยังไงก็ได้เพราะผมเอานมสดจากเชียงใหม่ไปอ่ะ10 ลิตร10 ลิตร
ค่ะ
คือยังไงก็ต้อง
บูดบูดหมดเลย
เดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้
โอ้ย
คือจะต้อง
รถแจ๊สคันเนี้ย
เสียดายอ่ะ
ขายให้ได
มันสามารถ้ใส่ของได้เยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ
ได้ทั้งเคาน์เตอร์กาแฟได้ทั้งกาแฟได้ทั้งน้ำแข็งทุกอย่างไปเสร็จมีไฟ
เหรอ
นี่มันแจ๊สรุ่นไหนเนี่ย
อยู่ใน
LED
แจ๊สรุ่นไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนพี่บิ
แจ๊สรุ่นแรก
แล้วเวลาทำ
วรถได้แบบ
เออใช่ไหม
กาแฟต้อง
ต่อไฟจากบ้านชาวบ้านมา
อ๋
อ๋อแล้วนี่คือ
โอ้โห
อ
ต้องนั่งพับเพียบทำกาแฟหรือเปล่า
เฮ้ยพี่
มีโต๊ะนั่งอย่างดีเลยครับ
โอ้
โอ้
โอ้ย
อาจารย์เห็นไม้ไหมไม้10
เห็นไหม นี่ไง
เออ
ท่อนนะวางเรียงกันอยู่
โอ
เป็นไอเดียที่ดีมากๆ
้ย นี่สุดยอดนะ
ตรงนี้หมดไป600ค่าไม้
เลย ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ร้าน
แดก
600แต่ได้กลับมา60,000
60,000ภูมิใจ
60,000
เออ
ไหมฮะ
นี้ภูมิใจมาก
เหนื่อยไหมครับขับคนเดียวเลยเหรอครับ
ภายใน2 วัน
อืม
ก็กลางวันร้อนมากกลางคืนหนาวจัดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เผอิญได้ไปรู้จักกับพี่ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไปคนเดียว
ค่ะ
เขาก็เลยสงสารเขาบอกมานอนที่พี่ก็ได้ก็นอนฟรี10
อ๋อ
วันอาจารย์
โอ้
โอ้ยอย่าบอกนะเลี้ยงอาหารด้วย
ยพี่คะ
เลี้ยงพร้อม
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่มี
ย
อาจารย์ขอเบอร์โทรได้ไหมเฮ้ยเบอร์โทรให้อาจารย์ได้ไหม
อะไรมีของดีอะไร
เบอร์โทรผมหรือเบอร์โทรรีสอร์ท
อาจารย์ไปบ้าง เบอร์โทรรีสอร์ทฮะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ่ะก็เลยไปขายถือว่า
ค่ะอันนี้เป็นที่ที่
ครับ
อยากไปเที่ยวไป
สอง
ใช่อยากไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปั๊บก็กลับมา
ไป ใช่
ก็ไม่ได้ทำต่อ
ก็ พอกลับมาจากปายปุ๊บก็เปิดร้านเดิมยังเปิดร้านอยู่
ค่ะ
ค่ะที่
ครับ
แล้วก็เลยคิดว่า
อ๋อ
เชียงใหม่
เราทำธุรกิจไปเราต้องใหญ่โตขึ้น
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจาก
อืม
kiosk เป็นร้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเช่าห้องห้องหนึ่งเพื่อจะทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆก็เอา
ครับ
kiosk นั่นแหละครับขึ้นไปบนห้อง
อ
ครับ
เพื่อจะ
ื
อ๋อ
มาเป็นร้านกาแฟข้างใน
ม ค่ะ
ค่ะก็
ครับ
ครับผม
คือเปิดที่เชียงใหม่เหมือน
เปิด
ค่ะ
เดิม
เปิดหน้าที่เดิมเลยครับ
หน้าที่เดิมเลยแต่ว่ายกขึ้น
ใช่
อ๋
ไปก็เลยเป็นร้าน
ใช่ครับ
อ๋อ
อ
ขึ้นมา
ก็แสดงว่ามีลูกค้าติดพอสมควรแล้วในช่วงนั้น
มีลูกค้าเรื่อยๆเป็นก็เป็นรุ่นน้องที่เรียนเป็นรุ่นพี่ที่เรียนแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
คนที่รู้จักแถวๆนั้นนี่คือร้านนี้ครับ
ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ก็จะเป็นร้าน
นี่ไง
น่ารักนะ
โอ้
สไตล์นี้
น่ารักดีอ่ะน่ารักน่ารักน่ารัก
นี่อันนี้เป็นร้านที่สาม
อันนี้ร้าน
ว้าว
ขาว
ที่สามอันนี้ลงทุนไปประมาณ ประมาณเกือบ 50,000 เพราะว่าต้อง
ค่ะ
เฮ้ย
ซื้อพวกโต๊ะเก้าอี้เพิ่ม
นี่ผมถามจริงที่พูดมาเนี่ยผมดูแบบคนนี้เก่งมากนะ
ค่ะ
อ๋อ 50,000
ทำไมลงทุนไม่เยอะเลยอ่ะผมเคยยินแต่
โอ
อืม
แบบแสนหนึ่งสองสามแสน
้
ไม่คืออาจารย์คือผมจะเป็นคนที่เอาของมือสองมาทาสีใหม่
500,000 แต่เนี่ย
apply ใหม่จะ
อ๋
อ๋
ไม่ลงทุนเยอะ
โอ้โห
อเห็นไห
อ
ฉลาดนะ
มดีมากเลยอ่ะเป็นไอเดีย
ค่ะ
สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ปอสมแล้วนี่
ที่ดีสำหรับ เน่ อ่ะ
แล้วพอเปิดร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็เปิดร้านนี้เสียงตอบรับดีแล้วผมอยู่ได้ประมาณ4
ค่ะ
เดือน
อ้าวทำไมอะ
เอออ้าว
แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ทำพวกกาแฟพวก
ครับ
อาหารเพราะว่าตึกเขาจะโทรม
เออ
ผมก็เลยไม่เป็นไรผมก็เลย ผมขอเวลา1 เดือนเพื่อจะ
ค่ะ
หาร้านใหม่
ครับ
อืม
แล้วผมก็ขับรถผ่านร้านที่ถัดไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลายวันเลยเอ๊ะทำไมร้านนี้สวยจังเลยจะมีสีส้มสีเขียวซึ่งตรงนี้จะเป็นโรงแรมสมัยก่อน40 ปีที่แล้ว
ครับ
อืม
จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นบังกะโล
ครับ
แล้วจะมีเจ้าของบ้านเขา
ค่ะ
เอามาทาสี renovate ใหม่เป็นร้านหมูกระทะเป็นร้านที่อยู่แล้วผมก็เลย
อ๋อ
ไปติดต่อว่าผมอยากจะเช่าตรงเนี้ย
อืม
แต่เจ้าของเขาใจดีมากเขาบอกว่า
ค่ะ
มันมีคนมาจองแล้วแต่ต้องรอพรุ่งนี้ว่าเขาจะมาเซ็นสัญญาไหมผม
อืม ค่ะ
อืม
ก็ภาวนาว่าพรุ่งนี้อยากให้เขามาเลยตรง
อย่ามา
คือแช่งเขานั่นเอง
นี้มันต้องเป็นของฉันอะไรอย่างนี้
อื
แล้วพอผมก็จดจ้องเมื่อไหร่จะ4
มครับ
โมงเย็นสักทีแ
<laughs> ค่ะ
เออ
ล้วพอผม4 โมงเย็นปุ๊บเขาโทรมาบอกว่าเขาไม่มาแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยไปเซ็นสัญญาเลยจากแล้วเขาบอกว่าขอมัดจำ2 เดือนคือ20,000ให้เช่าเดือนละ 10,000
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
แล้วผมก็บอกว่า ตังค์ไม่มีแล้ว
เออ
อืม
ก็เลยแต่คุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านเขาใจดีเขาบอกว่า อยากได้แบบไหนเดี๋ยวยายทำให้ทั้งหมดเลยสรุปว่ายายตกแต่งร้าน หมด300,000
โอ้
เออ
ฮะ
เจ้าของแต่งร้านให้หมด
ให้พี่
เฮ้ย
300,000
เดี๋ยวนะ
โอ้
แสดงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นแบบ
ไปที่ไหนไปปายเขาก็ให้อยู่ฟรี10
เออ
วัน
นารีอุปถัมภ์หรือเปล่า
เฮ้ย อาจารย์อยากคบเป็นเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยว
คนแบบเนี้ย
สาลิกาลิ้นทองหรืออะไร
ไม่คือแต่ผมมีความ
เออ
ค่ะ
รู้สึกว่า ผมไปที่ไหนมีแต่คนรัก
อ่
อื
ครับ
า
ม
เป็นเพราะว่าผมมีความจริงใจให้กับคนนั้นมากกว่า
ค่ะ
อ
นะครับอันนี้คือร้านนี้เขาทำให้
ืม
โอ้น่ารัก
เลย
เนี่ย
มา
โอ้โ
หมดไป
ก
ห
300,000
300,000แต่ด้วยความว่าเรามีเงินอยู่แค่20,000อ่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เขาเอาค่ามัดจำไปหมดแล้วเราไม่มีเงินซื้อวัตถุดิบผมก็เลยตัดสินใจขายรถแจ๊สคันนั้นเพื่อจะมาทำร้านกาแฟต่อเนื่อง
เอ
แต่ก็ขายได้ทันที
ก็คือผมก็ขับขายจะมี
อ
พี่คนหนึ่งขับรถตามผมมาที่
ค่ะ
ค่ะ
ขนส่งอาเขตเพราะผมจะติดป้ายว่าขายราคาถูก
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงอยากขายเขาบอกว่าเขาจำผมได้ที่ผมไปขายกาแฟที่ปาย
อ๋
อ๋
เพราะช่วงนั้นรถ
อ
อ
กาแฟผมที่ปายจะลงในพันทิปเยอะมาก
อ
เออดังมาก
แล้วเขาก็บอกว่า
ืม
เลยค่ะ
ผมก็บอกว่าผมอยากได้เงินมาต่อยอดร้านนี้
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาขอซื้อผมบอกว่าผมอยากขายสัก320,000เขาก็ซื้อโดยที่ไม่ต่อรอง
โอ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็
เออ
้
ไปโอนให้เขา
เรียบร้อย
แล้วผมมีรสชาติผมก็เอาเงินที่ขายรถแจ๊สมาซื้อมอเตอร์ไซค์ขับ
เฮ้ย
เอ
ค่ะ
อืมคันเนี้ยนะครับ
อ ค่ะไม่ใช่
อันนี้จักรยานอาจารย์
เอาเหรอฮะโอ้
อ่า
แต่ร้านน่ารักมาก
โห
เออ
เลย
ก็
น่ารัก
อะค่ะ
คือร้านนี้ผมจะตกแต่งเองทุกร้านครับผมจะ
มาก
ค่ะ
ครับ
นั่น
อืม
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 ก็คือร้านนี้อยู่ได้ประมาณเกือบ3 ปี
ค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้เกือบ3 ปีและ
ก็คือชื่อร้านนี้เลยเหรอะคะเออ
ใช่ ก็คือ
อ๋อร้านกาแฟ
อ๋อร้านกาแฟ
อ๋อ
อ
อ๋อ
เพืราะว่าตอนผมเปิดร้านแรกเขาถามว่าขายอะไรหรอผมบอกขาย
ม
อ๋อนี่มันเป็นเหมือนบ้
กาแฟ
นี่เป็นบ้านสี
าน
ใช่ครับนี่คือบ้านสี
เหลืองโอ้
อันนี้
เหลือง
หมดไป
น่ารักดี
ค่ะ
กี่หมื่นฮะ 20,000
อะ
อันนี้เจ้าของบ้านเขา
อีก
renovate ให้หมดเลยหมดไป 300,000
อ๋อ โอ้
แต่ว่าเรา
ค่ะ
แต่ผมมัดจำแค่
<laughs> อย่างนี้ดิ
เห็นไหม
20,000
อ๋อ
เสียค่า
โอเค
คุ้มมากอ่ะ
เช่าอย่างเดียว
เสียค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาทต่อเดือน
ค่าเช่าอะไร 500 อ๋อครับ
โอ้โ
อืม
แล้วก็คืออยู่กันแบบพี่แบบ
ห
ค่ะ
น้องคุณยายเขาก็รักพี่เจ้าของบ้านเขาก็ดูแลกินข้าวด้วยกันเหมือนพี่
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนน้อง
ครับ
เออ
อยู่ตรงนี้3 ปีพอดีคุณยายเขาจะ ทำเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
ก็เลยต้องจำเป็นต้อง
อ๋อ
เขาบอกว่าจะรอได้ไหมเดี๋ยวทำให้ใหม่อย่างสวยเลยประมาณ6 เดือนผมก็บอกว่า
ครับ
อืม
คงรอไม่ได้เพราะธุรกิจเราต่อยอด
ค่ะ
ก็เลย
อืม
ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
อยู่แถวบิ๊กซีหางดงอาจารย์
ค่ะ อ
อ๋
หางด
ืม
อ
งนี่เชียงใหม่ไหมฮะ
เชียงใหม่เหมือน
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ค่ะอืม
กันนะคะก็คือย้ายที่ไป
ก็ย้ายที่ไปก็คือตอนนั้นเริ่มทำเบเกอรี่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เริ่มทำเบเกอรี่เริ่ม
อันนี้คือทำเองเหรอคะเบเกอรี่
ทำเองเริ่มหัดเรียน
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
เริ่มหัดเรียนเริ่มไปฝึกตามที่เขาแบบว่ามีแบบมีสัมมนาก็ไปเรื่อยๆ
มี take คอร์ส
อ
เรื่อยๆ
เรียนอะไรอย่า
ื
แล้วก็
งเงี้ยใช่
ม
ที่สำคัญคือดูใน
ไหมคะ
YouTube แล้วก็หัดทำเองเรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่มัน
ค่ะ
โอ้ย
อัจฉริยะนะ
สุดยอดเนาะ
เก่งคือ
เออ
อาจารย์
อืม
เก่งอ่ะ
ปอเขาก็สู้เนาะ
ก่อนหน้านี้เคยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะทำเค้กเป็นหรือว่ามันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะม
ไม่เลยก็คือเหมือีนผมมีความรู้สึกว่า
อีกอย่างหนึ่ง
เหมือนเขาขีดเส้นให้ผมเดินไปเชียงใหม่อะแต่ถ้าเกิดผมยังอยู่
ค่ะ
อืม
ที่พิจิตรผมก็ไม่มีความรู้เรื่องกาแฟไม่มีความรู้เรื่องเค้กคงต้องรับราชการอยู่ที่พิจิตรต่อไป
อืม
อ
ค่ะ
โอ้เก่งนะ
ืม
โอ
ก็เลย
้
ค่ะ
เดินไปผมไปอยู่เชียงใหม่มา5 ปีกลับมา
ค่ะ
ก็ มาทำธุรกิจนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ร้านที่หางดงเนี่ยเป็นร้านที่ลูกค้าเยอะมากอาจารย์เพราะ
ค่ะ
อืม
อืม
ผมเริ่มขายสเต็กเริ่มขายอาหาร
อ๋
ครับ
จานด่วน
อ
อืม
มีสเต็กสปาเกตตี้มีพวกอาหารตามสั่งด้วยครับ
อืม ครับ
แล้วทำ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นร้าน
คนเดียวเหรอคะ
มีสเต็กมี
แรก
สเต็ก
อาหาร
ใช่
คุณหมอ
กาแฟสดเบเกอรี
ใช่ครับ
อ๋อครับ
่
พอดี
อ๋อ
พี่เจ้าของตึกเขา
ค่ะ
ผมเคยดูแลเรื่องกาแฟให้เขาเขาบอกว่า เรามาเป็นหุ้นกันไหมเดี๋ยวพี่เป็นตึกเดี๋ยวก็ของที่ผมมีขนมาทั้งหมดเลยก็
ค่ะ
อืมเป็น partner กัน
ช่วยกันดูแล ใช่อันนี้ก็
อืม
ค่ะ
เป็นร้านที่ผมแต่งข้างบนจะเป็นหญ้าเทียมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ขายดีไหมฮะ
อาจารย์
ค่ะ
โอ้เก๋เนอะเอาหญ้า
ขายดีมากลูกค้าตอบรับดีมาก
โอ้เก่ง
เทียมมา
แล้ว
มาก
ติดตรงตึก
ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ไหมฮะ
เข้าใจคิด
ตอนนี้ของพี่ที่เป็นหุ้นส่วนเดิมเขาเปิดอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่หลังบิ๊กซีหางดงเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านเพื่อนกาแฟแล้วครับ
อ
อ
ค่ะ
ื
ื
ม
มครับ
ครับผม
อ๋อแล้วทำไมเราถึงแบบไม่ทำกับเขา
แล้วก็
ต่อ
ต่อ
ก็พอดีมีปัญหานิดนึง
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วคือคงเป็นช่วงที่ต้องเดินทางต่อ
ค่ะ
อืมฮึ
ค่ะ
แล้วซึ่งพอผมจากตรงนี้ไปปุ๊บผมก็มีความเอ๊ะ เราจะทำไงดีเพราะตอนนี้เราไม่มีร้านแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนรุ่นพี่สมัยที่รับราชการตอนปี41เนาะ
ค่ะ
พี่เขาได้ทุนไปเรียนต่อป.เอกที่นอร์เวย์
อ
โอ้โห
อืม
แล้วผมก็เลยโทรไปปรึกษาเขาทำไงดีพี่ก็บอกว่าเอางี้สิอยู่มาอยู่ที่บ้านพี่ที่เชียงราย
ืม
ฮะ
อืม
อืม
จากเชียงใหม่ไป
นี่ยังไม่ถึงพิจิตร
ไป
เชียงราย
สักทีเลยเนี่ย
เรื่อยเลย
ยังยัง
พี่ชีวิตพี่เดินทางตลอดเวลา
เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงพิจิตรสักทีคนหน้าเก่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้คือพี่ก็บอกว่าพี่เขา
ค่ะ
ซื้อตึกอาคารพาณิชย์ทำเป็นเกสต์เฮาส์
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นชื่อโรงแรม The North
เดอะนอต
The North
นอต
เออ
Hotel อยู่หลัง
นอตคือเหนือ
อืม
ไนท์บาซ่าเชียงรายเลยเป็นอาคาร
โอ
ค่ะ
พาณิชย์3 ล็อกแล้วก็จะมีห้องให้ฝรั่งเช่า
้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วที่นั่น95%เป็นฝรั่งทั้งหมดเลย
อ
โอ
อืม
ซึ่งมั้นจะ
ืม
ครับ
มีในส่วนของอาหารแล้วก็เป็นล็อบบี้ที่มัน ไม่ได้ทำเป็น coffee shop มา 2-3 ปีแล้วพี่ก็บอกงั้นอยู่
ค่ะ
มาดูแลแทนไหม
ค่ะ
ก็ให้อยู่ฟรีเลยช่วยๆกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของ
อืม
ระบบโรงแรมให้พี่ด้วย
โอ้โ
ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
หนี่ไงนี่ไง
ย้ายของไป
นี่
นี่ไง
นี่ไ
แบบเป็น
The
นี่ครับ
ง
North Cafe
โชคชะตาเลยเนาะ
ใช่มันเป็นเหมือนแบบพรหม
ไป ถึงเชียง
อันนี้จะเป็น
ลิขิต
ราย
ล็อบบี้ของโรงแรมครับผมก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วยกัน renovate ช่วยปรับปรุงร้าน
อ่ะแล้ว
ค่ะ
ให้ดีๆ
ทำอยู่นานไหมตอนนี้
6 เดือน
หลังจากนั้น
ที่เรา6 เดือนทั้งนั้นอาจารย์6 เดือนที่หางดงก็6 เดือนอันนี้ลงจากเชียงรายหลังจาก6
จะลงจากเชียงรายยัง
เดือนปุ๊บ ผมไปนอร์เวย์
ฮะ
ค่ะอ้าว
เฮ้ยตกลงไอ้พิจิตร
ทำไม
ชีวิตพลิกผันมากเออชีวิต
เนี่ยมันยังไปถึงพิจิตรเลย
แล้วผมก็ไปเยี่ยมพี่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมผม
พลิกผันมาก
อ๋
ก็ไปอยู่นอร์เวย์กับเพื่อน
อ๋อ
อ
กับพี่เขาพักหนึ่ง
ครับไปอยู่นานไหม
ไปอยู่แค่เดือนเดียว
ทำไม
ค่ะ
แล้ว
ถึงไปอะคะ
ไปเที่ยวอยากไป
อยากไป
ไป
ไป
เที่ยว
เที่ยว
ชาร์จแบตเตอรี่เนาะ
เที่ยว
คือ ผมอยากไปเมืองนี้มากเพราะมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ พระอาทิตย์เที่ยงคืน
ใช่แล้ว
ครับ
อืม
ชอบแล้วไปนู่นผมก็ไปช่วยพี่เขาในเรื่องของกาแฟด้วยแล้ว
ครับ ครับ
ได้ความรู้เพิ่ม
ก็ไปสามารถทำเค้กให้คนที่นู่นทาน
ครับ
อื
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
ม
แล้วต่อมา
หลังจากกลับมาผมก็กลับมาใช้ทุนรับราชการที่พิจิตร
yes
ค่ะ
ค่ะ
นี่ถึงพิจิตร
กลับ
กลับ
แล้ว
มาบ้านเราแล้วกลับมาบ้าน
มาละ โอ้
กลับมาบ้าน
แม่
เราแล้ว
แล้ว
รอนานมาก
แม่
รอนาน
เลยอะ
รอนานมากเลยถึง
มากซึ
ค่ะ
พิจิตรกันเลย่
งผมกลับมาวันเกิดผมพอดีวันที่10 มิถุนา
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ผมก็อ้าวตายแล้วมาอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็กลับมาก็ด้วยเงินทุนก็เหลือไม่เยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่ผมดูแลเรื่องกาแฟที่ปั๊มบางจากที่อำเภอไทรงามจังหวัดพิจิตรเขาบอกว่า
ครับ
ลองทำไหมผมบอกเงินทุนผมมีน้อย
อันนี้คือร้านปัจจุบันที่เปิดอยู่
ใช่
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือพี่ก็บอกอ้าวเดี๋ยวพี่ ให้ยืมตังค์
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
เปิดร้านกาแฟเปิดร้านเบ
เฮ้ย
มีคนบอกจะอยู่อ่ะทั้งที่เรายังไม่ขอยืมเลยเดี๋ยวพี่ให้ยืมตังค์เลย
เกอรี่ ก็คือพี่เขาบอกว่าเขาเห็นว่าเราขยันเขาอยาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยต่อยอดแล้วผมก็เลยพี่เขาให้เงินมาก้อนหนึ่งผมก็เลยไปติดต่อร้านที่แฮปปี้พลาซ่าที่โลตัสพิจิตร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่าผมขอเช่าที่ได้ไหม
ครับ
อืม
อืม
ก็เขาก็ให้ผมเช่าเดือนละ10,000 บาท
ค่ะ
โอ้โหนี่น่ารักดีฮะ
แล้วก็ นี่ครับคือร้านนี้อันนี้เปิดวันที่12
เออ
สิงหา
แล้วจะปิดเมื่อไหร่ครับ
จน
ค่ะเปิด
ไม่อันนี้ยังอยู่
ว้าย
อ๋อยังอยู่ยังไม่ปิดฮะ
อาจารย์
จนตอนนี้มีสาม
มันจะอยู่เรื่อยๆไป
สาขาแล้ว
ค่ะ
อันนี้สาขาแฮปปี้พลาซ่าพิจิตรครับ
แรก ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเปิดมา
มาสาขาที่สอง
เปิดมาตั้งแต่สิงหา
กี่ปีคะ
ครับ
57
ห้า
57
ครับ
เจ็ดก็
ปีที่
ใช่ปี
ปี
แล้ว
กว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะ
ปีกว่าแล้ว
ใช่
อืม
คะ
นะคะ
อันนี้ปกตินี่คือผมทำเค้กคน
อืม
โอ้ยอร่อยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เดียว อันนี้คือเค้กคือทำก่อนที่จะแต่งหน้า
โอ
อ๋
ค่ะ
ช่วง้แรกๆผมทำเค้กตั้งแต่6
อ
โมงเย็นถึงตี 2ทุกวันคนเดียว
ค่ะ
เฮ้ย
เพื่อจะไปส่งที่ร้าน
อืม
โอ้โหแล้วลูกค้าเยอะ
เหรอ
อ๋อ
มาก
ใช่หลังๆก็มีพนักงานมา
ค่ะ
ที่ทำคนเดียวคือไม่ยอมจ้างใครหรือว่าไงเนี่ย
ช่วย ใช่ไม่มีตังค์
โอ้ยน่ารักเชียว
เห็นจริงๆเหรอ
จ้าง
อ่ะ
เออ
อันนี้เค้กทำเองเป็นเค้ก
ค่ะ
ค่ะ
วันเกิดครับ
มันเกิดของตัวเอง
อืม
วันเกิดของคนอื่น
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยนี่ไงมีเป็นเค้ก
นี่เป็นเค้กฟุตบอลครับ
ฟุตบอล
อ๋
แบบดูจากบุคลิก
ด้วย
อ
ไม่น่าทำเค้กแบบฟรุ้งฟริ้งได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ดูอาจารย์เขาบอกว่า ทำไมเอาเท้ามาทำเค้ก
ไม่ใช่ลามือ
บ้า
มือ
บ้าเขา
ค่ะ
มือ
พูดถูกแล้ว
โอ้นี่
อันนี้ก็น่ารัก
ดูสิ อ๋อ
อันนี้
อันนี้ก็น่า
ผลไม
จะเป็นเค้กหลาก
ทาน
เออนี่น่ากินน่ากินน่ากิน
หลายจะเป็นหน้าใช่ครับอันนี้
เออเออเออ
ค่ะ
คือผมทำในห้องนอนเพราะยังไม่มีร้านต้องทำส่ง
ทำห้องนอนเลยเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
คือ
กลายเป็นห้องทำเค้กค่ะ
วิปครีมพวกนี้จะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นห้องแอร์เท่านั้น
อ๋อเป็นวิปครีมเป็น
ค่ะ
คือเราประหยัดใช่ไหม
วิปสด
ใช่
ประหยัดมัธยัสถ์
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อาจารย์ที่บ้านมีแอร์อันเดียวคือห้องนอน
อ๋อ
ก็เลยต้องขนไปปาดเค้กบนห้องนอน
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้คือร้านมีกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้มี3สาขา
ที่ไหน
อยู่ที่
ค่ะที่ไหน
บ้าง
พิจิตร
มีสาขาแฮปปี้พลาซ่าพิจิตร
บ้าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาขาบิ๊กซีบางมุนนาค
ครับ
อืม
และสาขาตลาดร่วมเจริญไผ่ทะโพครับ
ผม
โอ
ขายดีทุกสาขาเลย
้
ขายดีทุก
โอ้
โอ
สาขา
โหวันละกี่แก้วได้ฮะ
้
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาขา
อันนี้สาขาที่
อันนี้
หนึ่ง
สอง
สาขาที่2บิ๊กซีบางบุญนาคครับ
ค่ะ
นั่นแน่ใช้เครื่องเอ็กโคบาร์ด้วยแน
ค่ะ
ใช่แล้ว
อ่านะคะ
่
นี
โอ้โห
่
อันนี้ก็
อันนี้จะเป็น
เก่ง
คือเป็น
พนักงานที่ร้านครับเด็กๆที่ร้าน
เด็กๆที่ร้านใช่ไหมคะอืม
แต่ผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือผมมีพนักงานผมทุกคนซื่อสัตย์แล้วก็ดี
น่ารัก
ครับ
ค่ะ
คือเขายึดคำหลักว่าเราอยู่ได้เขาอยู่ได้
อืม
อ
ครับ
เขามีงานทำ
โอ
ถามจริงฮะ
ืม
้
ท้อไหมบางครั้ง
มันเหนื่อยจนมันไม่เหนื่อยแล้วอาจารย์
จนแต่ผมศรัทธาแล้วอึ้งและทึ่งมากครับที่มีที่เห็นตรง
ใช่
ค่ะ
นี้ นะครับเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งคนทำเค้กเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
โอ
เป็นบาริส้ต้าเป็นคนชงกาแฟโอ้ย
โอ้โหใช่
แล้ว
ทำ
เป็น
ชีวิต
ทุกอย่าง
หลากหลายหน้าที่
แบบ
ใช่ใช่ฮะ
เหมือนแบบมีหุยสนุกสนาน
พลิกผันตลอดเวลา
เพราะว่าผมมีอาจารย์ปอเป็นไอดอล
มากนะ
นี
อ๋อ
จากขับมอเตอร์ไซค์จากนอนข้างถนน
่
ค่ะ
จนไปได้ดิบได้ดีผมก็เลย
ทุกวันนี้ก็ยังนอนอยู่นะ
อันนี้คือสาขาที่สาม
<laughs> อันนี้สาขาที่สาม
อันนี้สาขาปัจจุบันครับนี่คือเพิ่งเปิดเมื่อวันที่2
ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ที่ผ่านมา
อ๋อวันที่สอง
อันนี้
อันนี้เป็น
ใช่
นี่เอง
บ้านอ่
ครับใช่
ค่ะ
นี่เปิดที่
า
โอ
สอง
อันนี้ก็ของมือสอ้งอาจารย์เซเว่นเขาโลผมก็เอามาติดให้สวยๆงามๆ
เนี่ย เขาเนี่ยทำไมเขารู้ทำยังไงเออ
เขามีไอเดียในการที่จะแบบเปลี่ยนของแบบเก่าให้เป็นของ
ฉลาดเนาะ
ใช่
ใหม่ในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นค่าเนาะ
แล้วดูสวยงาม
คนนี้มีหัวมากกว่าใช้ตัดผม
ทำให้ดูมีคุณค่า ถูกต้อง
เอาจริงๆนะบางคนเนี่ยมีหัวใช้ไม่อื่นได้เป็น
เก่งนี่ดูเก้าอี้ดูโต๊ะเขา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นถังที่เขาเป็นสารเคมีก็เอามาทำความสะอาดก็มาใช้ได้
สิ
อ๋อ
ค่ะเนี่ย
ทำความสะอาดแล้วนะ
ใช
ตกแต่ง่ร้านน่ารักมากเลย
ร้านข้างใน
เห็น เห็น
ค่ะ
อ๋อ
น้องอ๋อบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการโดยเฉพาะเหรอ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่มี
ว่า
ถ้าเกิดใครดูรายการนี้ทั้ง3สาขา
ค่ะ
วันเสาร์ตั้งแต่ร้านเปิดผม
อืม
เดี๋ยวร้านปิด
จะไม่ปิด
ร้านปิดร้านเปิดกี่
อ๋อ
มันเยอะไป
โมงคะ
ถ้าเกิดเป็นในห้างจะร้านเปิด 10 โมงถึง2
ค่ะ
ทุ่มแต่ถ้าเกิดเป็นร้านที่ร้านนี้ครับร้านไผ่ทะโพจะเปิด
ค่ะ อืม
สวยจัง
7 โมงครึ่งถึง2 ทุ่ม
ไปได้เลยวันเสาร์
อ๋อไปได้เลย
ใช่
กี่แก้ว
จะได้อะไรบ้างคะ
วันเสาร์นี้สาขา10 คนแรกให้เค้กฟรีไปเลย
หนึ่งชิ้น
1 ชิ้นกาแฟอีก1แก้ว
ว้า
เฮ้ย
พี่คะ
ว
เอาละจริงๆเหรอ
ขอชิมก่อนได้ไหมขนม
จริงๆ
พี่
เนี่ย
ได้เลยได้เลย
ทุ่มเทมาก
จะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ว่า
เออ
อันนี้มีชื่อว่าเค้ก
เครปเค้ก
เครปเค้กเดี๋ยว
เกี๊ยว
เครปเค้ก
ก่อน
อ๋อไม่ใช่
เรนโบว์
อันนั้น
นึก
เรนโบ
โร
ว่าเกี๊ยว
ว์
เรนโบว์
ส่งมาทางนี้
อ่ะ
นี่เนยอ่ะ
เลย
อันนี้น้องวิแล้วครับน้อง
พี่
เดี๋ยวนะแล้วให้กินยังไง
วิ
หยิบช้อนให้หน่อยสิในลังอ่ะ
ช้อนนั้นเลย
นี่ขอชิมก่อนนี่โอ้เครปเค้ก
ค่ะ อย่างที่บอกว่า
โอ้โหสีแบบเรนโบว์จริง
อันนี้คุณวิชิมมากระลองก่อนก็ได้นะ
ได้ขอบคุณค่ะ
น้องวิกินมากระลองเลยครับ
จะบอกว่ามาการองเป็นของที่แบบ
เนี่ยทำคนเดียวทำไมทำได้เนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ย
นุ่มมากเลยอ่ะ
ถูกคือปกติเนี่ยคนที่เขาทำเบเกอรี่เนี่ยก็จะมีความชำนาญเฉพาะอย่างสมมติว่าเค้กก็เป็นเค้กถ้าจะเป็นพวกแบบเป็นขนมปังหรือว่าจะเป็นพวกมาการองมันก็
มัน ใช่ใช่
อื
จะอีกแบบหนึ่งแต่พี่ทำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ม
ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้ดีสักอย่าง
นี่อร่อย
ว้ายดีสิ
ดีใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
เอาเรากินมากระลองกันบ้างดีกว่า
อร่อยอร่อยค่ะ
เนาะเนาะเรามาชิมกันดีกว่า
แป้งเครปนิ่มมากเลยอ่ะขนมเครปเค้กอ่ะนิ่ม
นิ่ม
นี่มาการอง
นิ่ม
อันนั้นจะ
แสนอร่อย
อืม
เป็นรสกล้วยหอมนี่เป็นช็อกโกแลตครับ
ของเรา กล้วยหอม
ขอชิม
สีม่วง
อืม
บ้าง
จะเป็นบลูเบอร์รี่
อาจารย์ปอมกลิ่น
อืม
ขอชิมบ้าง
กล้วยหอมจริงๆ
ขอชิมบ้าง
หอ
เอ้า
อันนี้สีชมพูจะเป็นสตรอเบอรี่จะเป็นเนื้อแยมที่จะเอาไป
มมาก
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวชิมสีชมพู
ผสมกันครับ สีชมพู
อ
ช้อนมาแล้ว
ืม
อืม
อืม
ไม่หวานมากครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เอาแจกอาวุธ
ช้อนมาช้อนมาช้อนมา
แจกอาวุธค่ะ
แต่อยากให้ชิมอันนี้จานเป็นไฮไลท์ของที่ร้านครับ
อันไหนคะ
เอาไหนฮะ
มะพร้าวเหรอคะ
เพราะว่า อีกไม่นานจะขึ้นเป็นของดีเมืองพิจิตรแล้ว
นี
โอ้โห
เค้ก่
เอาเซ่
เค้กน้ำมะพร้าว
เค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนครับ
โอ้โห
นี่
อ่ะคุณเลยค่ะ
นะคะ
อันนี้ปกติ น่าจะทำที่พิจิตรแต่เมื่อคืนนี้ให้พี่สาวทำให้เพราะพี่สาวก็ทำเค้กที่ ปากเกร็ดครับ
อ๋อพี่สาวก็ทำด้วยฮะ
ค่ะ
ทำครับ
อันนี้คือกลายเป็นแบบว่า signature ของที่ร้านเลยใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหมคะ
อื
อาจารย์
ม
อืม
ระวังมันจะย้อย
เอาละค่ะ
อืมอืม
อาจารย์คะถ้าอาจารย์ยังไม่พร้อมน้องวีพร้อมค่ะ
อืมอืมอืม
เร็ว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 
ได้ได้ได้น้องวีพร้อมน้องวีพร้อมเดี๋ยวนะน้องหาก่อน
มันกำลังอร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้เลยครับคนละชิ้น
ขายเท่าไหร่คะ
30 บาท
อืม
โอ้ย
หือจริงเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวอะไร30
คะ
บาท
30 บาทครับ
อะไร30 บาทคะ
เค้กเหรอคะ
ชิ้นละ30 บาทเค้กชิ้นละ
มากะลอง
อ๋อ
45
ทำไมนะฮะกลัวจะได้กำไรได้ไงขายราคานี้ครับ
เฮ้ย
โอ้อาจารย์คือเราขายในต่างจังหวัดแล้วก็เอาราคานี้คือเราอยากให้เขากินได้บ่อยๆ
นี่
อื
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาสูงไปคือเขาก็จะกินได้น้อยครั้ง
มคือ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้
ใช่ครับ นี่เค้กลูกส้ม
เค้กลูกส้มน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมเขาอะเล็งมานานแล้วคนคนนี้เนี่ยน้องบีมเขาเล็งมานานแล้ว
นี่
อ่ะอาจารย์ดูซิว่าจะ
เนี่ยดูดิ
โอ้โอ้โอ้
อร่อยเท่าที่ร้านอาจารย์ไหม
เนี่ยเป็นเค้กลูก
โอ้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 
โอ้ยหยดเอาวางก่อนก็ได้ครับ
ส้มดึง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 ด้วย
ขออภัยนะคะ
อืม
น้อง
ผม
อ่ะเอาช้อนดีกว่านุ้ย
ใช่
ช้อนดีกว่า
หนูเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาไหวไหมน้องบีม
เป็นไงโอเคไหม
อืมอร่อย
อืม
เด็กน่าจะชอบ
นี่ขนาดผมกินทั้งเปลือกนะ
อาจารย์ทำไมไม่แกะเปลือกส้มออก
ฮะ
เออใช่สิ
ก่อน
นี่
อร่อยมากเลยค่ะรสชาติไม่
นี่ ของวิ
น้องบีมเป็นไง
หวาน
เค้ก
น้องบีมเป็นไง
มากกำลังดี นี่เท่าไหร่คะ
อืมอันนี้ก็30 บาท
อันนี้40 บาท
40 บาท
เอออย่างนี้สิ40 บาท
ไฮโซ
วิเคย
เออ
อะ
ชิมเค้กที่เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะแต่ว่ามันไม่หอมแบบเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ละลายในปากเลยนะ
ใช่ละลายในปากเลยแล้วที่สำคัญคือไม่หวานเกินไปด้วย
อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะลองชิมอันอื่นๆแต่ว่าอร่อยนะคะแน่นอนค่ะใครที่อยู่แถวพิจิตร
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนะคะแนะนำเลยไปร้านของพี่อ๋อนะคะในออ Coffee and Bakery นะคะทั้ง
อืม
ครับผม
3 สาขาเลยแล้ววันเสาร์นี้ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากผู้หญิงรู้จริง
ครับ
ค่ะ
คุณจะได้รับทั้งเครื่องดื่มและก็ขนมเค้กตามที่คุณเลือกเลยใช่
ใช่
10ท่านแรก
ไหมคะ
10 ท่านแรก
สาขาละ10 ท่านแรก
10ท่านแรกเท่านั้น
เค้ก 10
อืม
เครื่องดื่ม10อะไรก็ได้
ได้ครับ
ถ้ามา
ค่ะ
ค่ะ
11ก็ได้
อืม
เงย
ยังไงโทรศัพท์ไปสอบถามเส้นทางก็ได้นะคะที่ 0965291466 ค่ะและ
หมดโควต้า ค่ะ
0818839974 ค่ะ Facebook ก็พิมพ์ชื่อของพี่อ๋อไปเลยค่ะธีรดลคงสิทธิ์รัตนตระกูลนะค
ครับผม
ค่ะวันนี้
ะ ยอดเยี่ยมมากชีวิตดูแบบมีสีสันเดี๋ยวเอาไว้ไปติดตามใน
ถูกต้อง
ชีวิตดูน่าสงสารไหมอาจารย์
Facebook ต่อดีกว่าไม่ดูอิจฉ
มีสีสันน่า
มี
า
ติด
สีสัน
อ๋อเหรอ
ตามนะ
สนุกสนา
โอ้โ
คะวันนี้ต้อง
นนะคะ
ห
ขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านเลยทั้งพี่อ๋อแล้วก็อาจารย์ปอด้วย
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับสวัสดี
ผมขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับส
ะ
ับ
วัสดี
ะ
จีน่าจะมีตอน1ตอน2นะชี
ครับ
<laughs> จริง
วิต
เพราะว่าผมเขียน
เยอะเหลือเกิน
story ลงใน Facebook ตอนนี้ถึงตอนที่6แล้วเดี๋ยวจะมีอีก
เ
ว้าว
เฮ้ยจริงเห
ไป
ไป
รอ
จริง
ติดตามกันเลยนะ
ติดตามได้
ครับผม
คะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะค
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
ะ